ไขปริศนา เทคนิคสร้างพีระมิด Egypt โบราณที่คุณอาจไม่เคยรู้ อนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลามากกว่า 4,000 ปี พีระมิดแห่ง Egypt โบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่สุสานสำหรับฟาโรห์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความเชื่อ และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของอารยธรรมอันรุ่งเรือง การก่อสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่อลังการเช่นนี้เกิดได้อย่างไร แรงงานทาส เทคโนโลยีจากต่างดาว หรือความชาญฉลาดของชาว Egypt โบราณเอง สารคดีนี้จะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปยัง Egypt โบราณ เพื่อเปิดเผยความลับเบื้องหลังการก่อสร้างพีระมิดที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน Egypt โบราณ ดินแดนแห่งแม่น้ำไนล์อารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ 3,100 ปีก่อนคริสตกาล ความเชื่อในชีวิตหลังความตายมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรม Egypt โบราณ ชาว Egypt เชื่อว่าเมื่อเสียชีวิต วิญญาณจะเดินทางไปยังโลกหน้า และจำเป็นต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์ เพื่อใช้ชีวิตต่อไปในโลกหลังความตาย ด้วยเหตุนี้การรักษาสภาพศพจึงเป็นสิ่งสำคัญ และพีระมิดจึงถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นสุสานที่ปลอดภัยและมั่นคงสำหรับฟาโรห์ผู้เป็นดั่งเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ พีระมิดแห่งแรกที่สร้างขึ้นใน Egypt คือพีระมิดขั้นบันไดแห่งซักคารา ออกแบบโดยอิมโฮเทป สถาปนิกและขุนนางผู้มีชื่อเสียงในรัชสมัยของฟาโรห์โจเซอร์ ราว 2,630 ถึง 2,111 ปีก่อนคริสตกาล พีระมิดแห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสถาปัตยกรรม ซึ่งต่อมาได้พัฒนาไปสู่พีระมิดทรงเรียบที่เราคุ้นเคยกันดี พีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก คือพีระมิดแห่งกิซ่า ซึ่งประกอบด้วยพีระมิด3องค์ ได้แก่พีระมิดคูฟู พีระมิดคาเฟร และพีระมิดเมนคูเร พีระมิดเหล่านี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 4 ราว 2,589 ถึง 2,566 ปีก่อนคริสตกาล และถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เพียงสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน พีระมิดคูฟู หรือที่รู้จักกันในชื่อมหาพีระมิดแห่งกีซาเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในบรรดาพีระมิดทั้งหมด มีความสูงเดิมประมาณ 146.6 เมตร สร้างขึ้นจากหินปูนกว่า 2.3 ล้านก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ย 2.5 ตัน บางก้อนมีน้ำหนักมากถึง 80 ตัน คำถามที่เกิดขึ้นคือ ชาว Egypt โบราณสามารถยกและวางหินขนาดมหึมานี้ได้อย่างไร เทคโนโลยีในสมัยนั้นยังไม่ก้าวหน้าเท่าปัจจุบัน แล้วอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังการก่อสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ นักโบราณคดีและวิศวกรได้ทำการศึกษาและทดลองมากมาย เพื่อไขปริศนาการสร้างพีระมิด หนึ่งในทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายคือ ทฤษฎีทางลาด ชาวอียิปต์โบราณสร้างทางลาดดินขนาดใหญ่ เพื่อลำเลียงหินขึ้นไปบนพีระมิด เมื่อสร้างพีระมิดสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะขยายทางลาดให้ยาวและสูงขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีทางลาดยังมีข้อโต้แย้งมากมาย ทางลาดที่ยาวและสูงขนาดนั้นต้องใช้ปริมาณดินจำนวนมหาศาล และต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการสร้างและบำรุงรักษา นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่บนทางลาดที่ลาดชัน ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือ ทฤษฎีคานงัดและลูกกลิ้ง ชาวอียิปต์โบราณอาจใช้คานงัดและลูกกลิ้งไม้เพื่อเคลื่อนย้ายหิน เมื่อนำหินวางบนลูกกลิ้งไม้ ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายหินไปบนพื้นราบได้ง่ายขึ้น จากนั้นใช้คานงัดเพื่อยกหินขึ้นไปวางบนพีระมิดทีละชั้น มีการค้นพบภาพวาดในสุสานโบราณ ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้คานงัดและลูกกลิ้งในการเคลื่อนย้ายรูปปั้น ซึ่งสนับสนุนทฤษฎีนี้ อย่างไรก็ตาม การยกหินขนาดใหญ่ด้วยคานงัดก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทาย และต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการประสานงาน นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เสนอว่า ชาวอียิปต์โบราณอาจใช้ระบบชลประทานเพื่อช่วยในการเคลื่อนย้ายหิน พวกเขาอาจขุดคลองรอบๆพีระมิด และใช้เรือเพื่อขนส่งหินไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นใช้ระบบลิฟท์ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงดันน้ำเพื่อยกหินขึ้นไปวางบนพีระมิด ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากการค้นพบร่องรอยของคลองโบราณรอบๆพีระมิด และการค้นพบแบบจำลองเรือโบราณ อย่างไรก็ตาม การสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อนเช่นนี้ ก็ต้องใช้ความรู้ทางวิศวกรรมขั้นสูง และต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการขุดคลองและบำรุงรักษาระบบ ไม่ว่าเทคนิคที่แท้จริงในการสร้างพีระมิดจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ชาวอียิปต์โบราณมีความรู้ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ วิศวกรรม และดาราศาสตร์อย่างน่าทึ่ง การวางผังพีระมิดที่แม่นยำ การตัดหินให้ได้ขนาดที่พอดี และการวางหินให้เรียงซ้อนกันอย่างสมบูรณ์แบบ ล้วนแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญ และประณีตรอบคอบในการทำงาน การวางผังพีระมิดมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงและความแข็งแรงของโครงสร้าง ชาวอียิปต์โบราณใช้เครื่องมือที่เรียบง่าย เช่น ไม้เมตร เชือก และลูกดิ่ง เพื่อวัดและกำหนดทิศทาง พวกเขาใช้ความรู้ทางดาราศาสตร์ เพื่อกำหนดทิศเหนือที่แท้จริง และใช้ระบบพิกัดกริดเพื่อวางผังพีระมิดให้ได้รูปทรงที่สมบูรณ์แบบ การตัดหินให้ได้ขนาดที่พอดีก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทาย ชาวอียิปต์โบราณใช้เครื่องมือที่ทำจากธงแดงและหิน เพื่อตัดหินออกจากเหมือง พวกเขาอาจใช้สิ่ว ค้อน และเลื่อย ในการตัดแต่งหินให้ได้รูปทรงที่ต้องการ จากนั้นใช้ค้อนทุบหินให้เรียบเนียน การวางหินให้เรียงซ้อนกันอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการก่อสร้างพีระมิด ชาวอียิปต์โบราณใช้ปูนขาวเป็นตัวเชื่อมประสานหินแต่ละก้อนเข้าด้วยกัน พวกเขาอาจใช้คานงัดและลูกกลิ้ง เพื่อปรับตำแหน่งหินให้เข้าที่ จากนั้นใช้ลูกดิ่งเพื่อตรวจสอบความเรียบและแนวตรงของผนัง นอกเหนือจากเทคนิคการก่อสร้างแล้ว ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้การสร้างพีระมิดประสบความสำเร็จคือแรงงาน ชาว Egypt โบราณใช้แรงงานจำนวนมหาศาลในการสร้างพีระมิด นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าแรงงานส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ถูกเกณฑ์มาทำงานในช่วงฤดูน้ำหลาก เมื่อไม่สามารถทำการเกษตรได้ แรงงานเหล่านี้ไม่ได้เป็นทาสอย่างที่หลายคนเข้าใจ พวกเขาได้รับค่าตอบแทนเป็นอาหาร ที่พักและเสื้อผ้า พวกเขาทำงานเป็นทีม และมีหัวหน้างานคอยควบคุมและสั่งงาน การสร้างพีระมิดจึงเป็นโครงการระดับชาติที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตาม การทำงานในเหมืองหินและการก่อสร้างพีระมิดก็เป็นงานที่หนักและอันตราย มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าคนงานจำนวนมากได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตระหว่างการทำงาน สุสานของคนงานที่ขุดพบใกล้กับพีระมิด แสดงให้เห็นถึงการดูแลสุขภาพที่ดี และการให้เกียรติแก่ผู้ที่เสียชีวิต มีการโต้แย้งมากมายเกี่ยวกับวิธีการที่ชาว Egypt โบราณใช้ในการยกหินก้อนใหญ่ขึ้นสู่ที่สูง บางทฤษฎีเสนอว่าพวกเขาอาจใช้ทางลาดภายในพีระมิด หรือใช้ระบบเครนที่ซับซ้อน ทฤษฎีทางลาดภายในเสนอว่าชาว Egypt โบราณสร้างทางลาดวนขึ้นไปภายในพีระมิด เพื่อลำเลียงหินขึ้นไปด้านบน เมื่อสร้างพีระมิดสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะรื้อทางลาดภายในออก ทฤษฎีระบบเครนเสนอว่าชาว Egypt โบราณใช้ระบบเครนที่ทำจากไม้และเชือก เพื่อยกหินขึ้นไปด้านบน เครนเหล่านี้อาจติดตั้งอยู่บนยอดพีระมิด และใช้แรงงานคนในการหมุนรอก อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่สนับสนุนทฤษฎีนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นวิธีการที่แท้จริงในการยกหินขึ้นสู่ที่สูง ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข ความสำเร็จในการสร้างพีระมิดไม่ได้มาจากเทคนิคการก่อสร้างเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความเชื่อและศรัทธาของชาว Egypt โบราณ พวกเขาเชื่อว่าการสร้างพีระมิดเป็นการถวายเกียรติแด่ฟาโรห์ผู้เป็นดั่งเทพเจ้า และเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร ความเชื่อในชีวิตหลังความตายก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างพีระมิด ชาว Egypt โบราณเชื่อว่าพีระมิดเป็นบ้านนิรันดร์ของฟาโรห์และเป็นสถานที่ที่ฟาโรห์จะสามารถใช้ชีวิตต่อไปในโลกหลังความตาย พีระมิดไม่ได้เป็นเพียงแค่สุสาน แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความเชื่อ และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของ Egypt โบราณ พีระมิดเป็นอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก การศึกษาพีระมิดช่วยให้เราเข้าใจอารยธรรม Egypt โบราณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ วิศวกรรม ดาราศาสตร์ และความเชื่อทางศาสนาของชาว Egypt โบราณ นอกจากนี้การศึกษาพีระมิดยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม การวางแผน และความอดทน การสร้างพีระมิดต้องใช้แรงงานจำนวนมหาศาล และต้องใช้เวลาหลายสิบปี แต่ชาวอียิปต์โบราณก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่น แม้ว่าปริศนาบางอย่างเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดจะยังไม่ได้รับการไข แต่การศึกษาค้นคว้ายังดำเนินต่อไป นักโบราณคดีและวิศวกรยังคงขุดค้นและวิเคราะห์หลักฐาน เพื่อไขความลับเบื้องหลังการก่อสร้างพีระมิด เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การสแกนด้วยเลเซอร์ การถ่ายภาพทางอากาศ และการวิเคราะห์ทางเคมี ช่วยให้นักวิจัยสามารถศึกษาพีระมิดได้อย่างละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น ความรู้ใหม่ๆ ที่ได้จากการศึกษาพีระมิดอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงอารยธรรมโบราณอื่น ๆ และอาจช่วยให้เราพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ในอนาคต พีระมิดแห่งอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นแหล่งความรู้และแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหมดสิ้น พีระมิดเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของมนุษย์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและความร่วมมือ จากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมา เราได้เห็นแล้วว่าการสร้างพีระมิดแห่งอียิปต์โบราณนั้น ไม่ได้อาศัยเพียงแค่แรงงานทาสหรือเทคโนโลยีจากต่างดาว แต่เป็นการผสมประสานระหว่างความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม ความเชื่อ ความศรัทธา และการทำงานเป็นทีมของชาวอียิปต์โบราณ
แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถไขปริศนาทั้งหมดเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดได้ แต่การศึกษาค้นคว้ายังคงดำเนินต่อไป และเรายังคงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์โบราณอยู่เสมอ พีระมิดแห่งอียิปต์โบราณจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของมนุษย์ตลอดไป